สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแชร์เคล็ดลับนะครับในการเขียนจดหมายชี้แจงนะครับในการยื่นวีซ่าเกี่ยวกับอาชีพของลูกค้านะครับด้วยความที่ลูกค้าของผมนะครับคนนี้เนี่ยเขาเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับหรือว่าเขาเปิดร้านอาหาร แต่เป็นการเปิดร้านอาหารในอาคารพาณิชย์นะครับที่มีเพียงแค่สัญญาเช่า โดยที่เขาไม่มีใบจดทะเบียนเนาะทีนี้เนี่ยเวลาในการเขียนจดหมายชี้แจงเพื่อประกอบการยื่นวีซ่าเนี่ยมันจะต้องมีอะไรบ้างนะครับอันนี้จะเป็นเทคนิคนะครับหรือว่าเป็นเคล็ดลับนะครับทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับอันดับแรกนะครับก็คือจะต้องอธิบายข้อมูลของลูกค้าก่อนนะครับว่าเขาเกิดวันไหนนะครับเขาอาศัยอยู่บ้านเลขที่อะไรนะครับ ตรงนี้ก็คือขึ้นอยู่แต่ละคนเลยนะครับ ว่าอยากจะอธิบายข้อมูลในส่วนไหนนะครับ ผมก็จะอธิบายนะครับในส่วนของว่าเขาเกิดวันที่เท่าไหร่นะครับ อาศัยบ้านเลขที่อะไร แล้วเราก็จะมีการแจ้งกับสถานทูตนะครับ ว่าเรากำลังเขียน declaration ตัวนี้เนี่ยเพื่ออธิบายนะครับ เกี่ยวกับอาชีพของเขาที่ใช้ในการอาศัยอยู่ในไทยนะครับ ต่อมานะครับอันนี้ก็จะอธิบายนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยลูกค้าของผมนะครับเขาเปิดร้านอาหารนะครับ ในชื่ออะไรมีสัญญาเช่านะครับ อยู่ที่พื้นที่อะไรนะครับ ทีนี้เพิ่ม detail เข้าไปอีกครับผมอ่ะก็เลยเขียนนะครับ detail of my food shop นะครับ ตรงนี้ค่อนข้างสำคัญนิดนึงนะครับ ก็จะเกี่ยวกับรายละเอียดของงานของคุณนะครับอ่ะอันดับแรกเลยก็คือเปิดตั้งแต่ตอนไหนนะครับ จนถึงปัจจุบัน เปิดร้านกี่โมงวันไหนบ้างนะครับ อันนี้คือจะเป็นค่าเฉลี่ยนะครับสำหรับรายได้ต่อวันเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ในกรณีที่เราได้มาเป็นเดือนเนี่ยไม่เท่ากันเนาะ แล้วก็เงินเดือนตรงนี้เนี่ยยังไม่หักค่าใช้จ่ายต่อเดือนเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ลูกค้าของผมก็อยู่ที่ประมาณ 160,000 บาท ทีนี้นะครับหลังหักจากค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยจะอยู่ที่เฉลี่ยเท่าไหร่ อันนี้ก็ลูกค้าผมอยู่ที่ 40,000ถึง50,000 บาทนะครับนี้ในเมื่อเราแจ้งรายละเอียดสำคัญไปแล้วนะครับว่า detail ของร้านของเขาเนี่ยคือเปิดวันไหนอะไรยังไงใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็จะต้องมาแนบเอกสารนะครับว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้นะครับลูกค้าก็จะมีสัญญาเช่านะครับ จริงๆสัญญาเช่าไม่พอนะครับ ต้องมีรูปถ่ายด้วยนะครับ รูปถ่ายตรงนี้เนี่ยก็คือแนะนำนะครับให้ตัวคุณเองนะครับถ่ายอยู่กับร้านให้ใครถ่ายให้ก็ได้นะครับ แล้วก็ถ่ายเป็นเมนูอาหารก็ได้นะครับ พูดง่ายๆว่าชี้แจงว่าคุณเนี่ยเป็นเจ้าของร้านจริงๆนะครับผมและเมื่อกี้นะครับก็เป็นตัวอย่างในการเขียนจดหมายชี้แจงนะครับ เกี่ยวกับอาชีพของลูกค้านะครับ ในกรณีที่เขาเนี่ยไม่มีใบจดทะเบียนพาณิชย์หรือว่าใบจดทะเบียนบุคคลนะครับที่เกี่ยวกับบริษัทหรือว่าร้านนะครับ ตรงนี้มีแค่สัญญาเช่านะครับ หรือว่าทุกคนเอา pattern ของผมนะครับไปดัดแปลงแก้ไขได้เลยนะครับตรงนี้เพราะผมคิดว่าในกรณีถ้าหากผู้สมัครคนไหนเนี่ยไม่มีใบจดทะเบียนบริษัทนะครับหรือว่าใบจดทะเบียนพาณิชย์ก็ควรที่จะเขียนจดหมายชี้แจงและอธิบายแบบนี้นะครับเพื่อเป็นประโยชน์ในการยื่นวีซ่าครับหากคลิปนี้มีประโยชน์ผมฝากกดไลค์และกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ